เมื่อวานนี้เป็นงานวันเกิดของพระรูปหนึ่งนะฮะที่ท่านควักเงินแจกทานให้กับผู้ร่วมงาน
ค่ะ
ไม่ธรรมดาค่ะ
ทำไมคะ
ท่านแจกนะ40 ล้านบาทเลยทีเดียว
จะจริงหรือเปล่าไปดูกัน
ไปดูกันนะคะทางวัดนั้นนะคะได้จัดให้พุทธศาสนิกชนร่วมกันทำบุญนะคะตักบาตรพระภิกษุสงฆ์สักการะบูชาครูและรับแจกทานจากหลวงพ่อคนละ40
ค่ะ
บาทท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยและก็ความเป็นระเบียบของเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจนอกจากนี้นะคะยังจัดโรงทานให้ผู้ร่วมงานรับประทานอาหารกันอย่างอิ่มอร่อยและก็ร่วมชมขบวนแห่จากวัดไปรอบๆตัวอำเภอทุ่งเสลี่ยมด้วยส่วนที่ต้องแจกเงินให้กับลูกศิษย์และประชาชนนั้นพระครูบายานทิพย์บอกว่าถือว่าเป็นเงินขวัญถุงให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์นำกลับไปเป็นทุนในการทำงานส่วนที่ให้40 บาทก็ให้พูดว่า40 ล้านบาทแทนเพื่อให้ร่ำรวยไปถึง40 ล้านบาทแล้วก็เป็นการเอาเคล็ดคือเอา40เป็นต้นทุนแล้วไปสร้าง เลขศูนย์อีกเยอะๆนะ
ค่ะ
<laughs> ให้เป็น40 ล้าน
แค่ตรงว่า40นะไม่ใช่ 40 ล้านนะ
ใช่ ค่ะนะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเคล็ดกันละกันค่ะ